สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic of Healing คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องจักรวาลจะทดสอบคุณก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จ แล้วคุณจะผ่านมันได้หรือไม่ มันจะแย่ลงก่อนที่จะดีขึ้นนะคะ บางทีคุณอาจทำงานทั้งวันทั้งคืนเพื่อได้งานใหม่ หรือยืนยันว่าคนที่คุณแอบชอบก็ชอบคุณเช่นกัน ถึงจะเป็นแบบนั้นก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆในโลกสามมิติ อย่างไรก็ตามค่ะ ยังมีข้อดีอยู่บ้างในเรื่องนี้ ตามกฎของจักรวาลเหตุผลที่สิ่งนี้เกิดขึ้น ก็เพราะจักรวาลกำลังเตรียมเราให้พร้อมสำหรับความเป็นจริงที่เราปรารถนา ก่อนที่จะปรากฏออกมาได้อย่างเต็มที่ การทดสอบเหล่านี้เป็นวิธีหนึ่งที่จักรวาลทดสอบเรา เพื่อให้แน่ใจว่าเราพร้อมสำหรับสิ่งที่เราปรารถนา ดังนั้นเมื่อความเป็นจริงของเราเปลี่ยนไป เราก็สามารถรับมือกับมันได้ด้วยสติปัญญา ความเข้มแข็งและความสง่างาม แต่จักรวาลจะทดสอบคุณอย่างไร หนึ่ง จักรวาลทดสอบความอดทนของเรา ชีวิตมักทดสอบเราอยู่เสมอ โดยเฉพาะเมื่อเราอยากได้สิ่งต่างๆ เรามักจะใจร้อนได้ง่ายๆ แต่จักรวาลไม่ได้ทำงานตามตารางเวลาของเราเสมอไปนะคะ ความอดทนช่วยให้เราสร้างความแข็งแกร่งและภูมิปัญญาที่จำเป็นสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ลองคิดดูนะคะว่าผีเสื้อเขาต้องใช้เวลาในดักแด้นานแค่ไหน เพื่อให้กลายเป็นสิ่งที่เขาควรจะเป็น เรายังต้องใช้เวลาในการเติบโตผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิต การเชื่อมั่นในกระบวนการนี้แม้เราจะไม่เข้าใจมันก็ตาม จะทำให้เรารู้สึกสงบมากขึ้น แทนที่จะต่อต้านช่วงเวลาแห่งการรอคอย การยอมรับช่วงเวลาเหล่านี้สามารถนำไปสู่การเติบโตส่วนบุคคลได้ อุปสรรคในชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อฉุดรั้งเราไว้ แต่กำลังหล่อหลอมเราให้ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สอง จักรวาลสอนให้เราปล่อยวาง จักรวาลมักจะท้าทายให้เราละทิ้งการควบคุมและความไว้วางใจในภาพรวม แต่มันก็เป็นเรื่องยากใช่ไหมคะ แต่บางครั้งเราต้องหยุดยึดติดกับความคาดหวังของเรา และปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปตามอย่างที่ควรจะเป็น เราทุกคนต่างกลัวความไม่แน่นอนและยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคย แต่การต่อต้านการเปลี่ยนแปลงกลับยิ่งทำให้เราดิ้นรนมากขึ้น จักรวาลอาจกำลังขอให้เราปล่อยวางการควบคุม เพื่อให้เราปรับตัวเข้ากับโอกาสและทิศทางใหม่ๆ การปล่อยวางต้องอาศัยการศรัทธา การปล่อยวางคือการปล่อยให้ความคิดของเราเป็นอิสระ และเชื่อมั่นว่าจะมีการนำทางให้เรา เมื่อเราหยุดพยายามควบคุมทุกรายละเอียด เราก็เปิดใจรับการกำหนดเวลาของพระเจ้า เชื่อมั่นว่าคุณพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิต จักรวาลจะคอยสนับสนุนคุณอยู่เสมอ แม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ชัดเจนก็ตาม การปล่อยวางและปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามธรรมชาติ จะทำให้คุณมีพื้นที่สำหรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่ถูกกำหนดมาเพื่อคุณจะหาหนทางของมันเองเสมอ สาม จักรวาลสอนให้เราเข้าถึงปัญญาภายในของเรา จักรวาลทดสอบเราด้วยการผลักดันให้เราเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เสียงจากภายในจะเป็นผู้รู้หนทาง แม้ว่าความกลัวจะเข้ามาบดบังจิตใจของเราก็ตาม ความท้าทายเหล่านี้กระตุ้นให้เราฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ปล่อยให้หัวใจนำทางเราเมื่อตรรกะเริ่มไม่แน่นอน การเข้าถึงภูมิปัญญาภายใน จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงที่ชีวิตพลิกผันได้อย่างมั่นใจและชัดเจนมากขึ้น บางครั้งเราก็ได้ความเข้าใจที่ชัดเจน แต่บางครั้งก็เป็นความรู้สึกสงบที่รู้ว่าอะไรถูกต้อง ยิ่งเราตั้งใจฟังมากเท่าไหร่ คำแนะนำก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น การเชื่อสัญชาตญาณจะนำเราไปสู่คำตอบที่เรามีอยู่ภายในตัวเรา เพียงแค่สร้างพื้นที่ให้เราได้ยินคำตอบเหล่านั้นนะคะ สี่ จักรวาลทดสอบจุดแข็งของเรา ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต มักเผยให้เห็นจุดแข็งที่เราไม่รู้ว่าเรามี จักรวาลไม่ได้ทดสอบเพื่อทำลายเรา แต่เพื่อช่วยให้เราค้นพบความยืดหยุ่นของเรา ความท้าทายต่างๆ เช่นการตกงาน วิกฤตสุขภาพ หรือความอกหัก บังคับให้เราต้องแสดงความอดทนที่ซ่อนอยู่ ช่วงเวลาเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเรามีความสามารถที่แท้จริงเพียงใด แม้ว่าจะรู้สึกไม่มั่นใจก็ตาม จักรวาลรู้ถึงความแข็งแกร่งของเรา ตั้งแต่ก่อนที่เราจะรู้ตัวด้วยซ้ำ การทดสอบแต่ละครั้งคือโอกาสที่จะเปิดเผยความกล้าหาญและความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ในที่สุดเราก็รู้ว่าเรามีพลังที่จะเอาชนะมาโดยตลอด เราแค่ต้องการความท้าทายที่จะนำมันออกมา ห้า จักรวาลทดสอบความศรัทธาของเรา ศรัทธาเป็นกุญแจสำคัญในการปล่อยให้จักรวาลนำทางคุณ ไปสู่เส้นทางสูงสุดเมื่อเราไว้วางใจทั้งตัวเราเองและจักรวาล เราก็จะเปิดรับการสนับสนุนและความสอดคล้องกัน ที่จะช่วยให้เราเดินไปบนเส้นทางนั้นได้ การปล่อยวางการควบคุมไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปใช่ไหมคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสิ่งต่างๆดูไม่แน่นอน แต่ศรัทธาหมายถึงการเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะออกมาดี เพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณ แม้ว่าคุณจะมองไม่เห็นภาพรวมทั้งหมดก็ตาม ทุกความท้าทายมีจุดมุ่งหมายที่จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อมั่นว่าคุณมีความเข้มแข็งที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต จักรวาลไม่เคยมอบสิ่งที่เกินความสามารถของคุณให้กับคุณ ฟังอีกครั้งนะคะ จักรวาลไม่เคยมอบสิ่งที่เกินความสามารถของคุณให้กับคุณ เมื่อความสงสัยเริ่มเกิดขึ้นให้หันไปสวดมนต์ทำสมาธิ หรือสนทนาง่ายๆกับจักรวาล ขอคำแนะนำและมองหาสัญญาณ จงรู้ว่าคุณได้รับการสนับสนุนและความรักเสมอ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด หก จักรวาลทดสอบความมุ่งมั่นของเรา ความมุ่งมั่นคือการเชื่อมั่นในกระบวนการและทุ่มเทต่อไป แม้ว่าเส้นทางจะยากลำบากก็ตาม เมื่อคุณมุ่งมั่นกับบางสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ เป้าหมายหรือเส้นทางการเติบโต คุณก็กำลังบอกจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้ว การมุ่งมั่นอย่างแท้จริงคือการแสดงความจริงใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบาก การมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องนั้นเป็นเรื่องง่ายเมื่อทุกอย่างราบรื่น แต่การเติบโตที่แท้จริงจะเกิดขึ้น เมื่อคุณฝ่าฟันอุปสรรคและความสงสัยต่างๆไปได้ นั่นคือที่มาของเวทมนต์ เป็นเรื่องของการเชื่อมั่นว่าความพยายามของคุณจะได้รับผลตอบแทน แม้ว่าคุณจะไม่เห็นผลลัพธ์ทันทีก็ตาม จักรวาลตอบสนองต่อความทุ่มเทแบบนั้น ทุกก้าวที่ก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม จะนำคุณเข้าใกล้ทุกสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้น เมื่อคุณมุ่งมั่นคุณกำลังส่งสัญญาณไปยังตัวเองและจักรวาล ว่าคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ และด้วยความมุ่งมั่นแบบนั้น คุณจะพบว่าสิ่งต่างๆเริ่มสอดคล้องกันในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน เจ็ด จักรวาลสอนให้เรารู้จักการไตร่ตรองตนเอง จักรวาลทดสอบเราเพื่อเตรียมเราให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้เป็นโอกาสให้เราได้สำรวจและไตร่ตรองถึงตัวเอง แทนที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเพียงเท่านั้น สิ่งสำคัญคือต้องหันเข้าหาตัวเอง การทำแบบนี้จะช่วยให้เราค้นพบความกลัว ความเชื่อเก่าๆและอุปสรรคต่างๆที่คอยฉุดรั้งเราไว้ การทบทวนตนเองจะช่วยให้เราเข้าถึงปัญญาภายใน และมองเห็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อเราอีกต่อไป การตั้งคำถามที่ถูกต้องจะช่วยให้เรามองเห็นอะไรชัดเจนขึ้น และค้นพบจุดแข็งที่เราไม่รู้ว่าเรามีอยู่ การทดสอบเหล่านี้เป็นโอกาสที่จะปรับตัวให้เราเข้ากับความเป็นไปได้ใหม่ๆนะคะ และทำให้เราเติบโตเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา จักรวาลทดสอบเราเพื่อช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น และเตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปของการเดินทางของเรา จงยอมรับช่วงเวลาเหล่านี้เพื่อเป็นเส้นทางสู่การตระหนักรู้ในตนเอง และการเสริมพลังให้มากขึ้น ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากบทส่งท้ายไว้นะคะ จักรวาลไม่ได้ทดสอบเราเพื่อลงโทษ แต่เพื่อช่วยให้เราเติบโต ความท้าทายเหล่านี้มีไว้เพื่อเสริมสร้างตัวตน ปัญญาและความเข้มแข็งภายในของเรา หากไม่มีความยากลำบากเหล่านี้เราก็จะติดอยู่กับที่ ความอดทน การปล่อยวางและการไตร่ตรองถึงตนเองเท่านั้น ที่จะช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ การทดสอบแต่ละครั้งช่วยให้เราเข้าถึงปัญญาภายในและแข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นจงใช้การทดสอบเหล่านี้เป็นสัญญาณ ว่าคุณกำลังจะแสดงความแข็งแกร่งออกมา หากคุณชื่นชอบบทความนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือร่วมแสดงความคิดเห็นหรือแชร์ประสบการณ์ของคุณด้านล่างคลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ